เดี๋ยวมาทดสอบว่าวนกอินทรีก่อนจะส่งลูกค้านะครับ
มาทดสอบว่าวนกอินทรีนะครับผมลำนี้ จัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก็เป็นลำเปล่าพร้อมชุดไฟนะครับผม ก็เป็นชุดแท่นที่ผมใช้ทดสอบก็จะเป็นชุดแท่นผมเองนะครับผม ก็ทำการทดสอบบินให้ดูก่อนจัดส่งทุกครั้งนะครับผม ตัวนี้เป็นว่าวนกอินทรีขนาดปีก สองจุดหนึ่ง เมตร ลำสีชมพูอมแดงนะครับผม ก็ทดสอบทุกครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำเปล่าพร้อมชุดไฟ ลำพร้อมบิน ลำพร้อมชุดแท่นนะครับ ก็สามารถ ถอดประกอบชุดแท่นทดสอบให้ได้นะครับผม ก็ไม่ใช่อุปสรรคใดๆนะครับ นี่นะครับก็จะส่งลูกค้าที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับผมลำนี้ ก็ทำการ บินสภาพลมก็ไม่แรงนะครับผมวันนี้สามารถบินได้ดีเลย สภาพท้องฟ้าโปร่งใสนะครับ ร้อนด้วยครับวันนี้บินประมาณ อ่า สิบสี่นาฬิกานะครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ลำเปล่าพร้อมชุดไฟนะครับ
นะครับเดี๋ยวทดสอบลำนี้ต่อไปเลยครับ
เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นลำทดสอบต่อไปนะครับ